วิธีจัดการความรู้สึกเมื่อล้มเหลวผิดหวัง บทนำ ความล้มเหลวและความผิดหวังเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่มีใครที่ไม่เคยล้มเหลว หรือผิดหวังมาก่อน แต่สิ่งที่สำคัญไม่ใช่แค่การเผชิญหน้ากับมัน แต่เป็นวิธีที่เรารับมือและจัดการกับความรู้สึกเหล่านี้ต่างหาก หากคุณรู้สึกว่าตัวเองกำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากบทความนี้จะช่วยให้คุณเรียนรู้วิธีจัดการความรู้สึกเมื่อล้มเหลวผิดหวังและก้าวต่อไปอย่างเข้มแข็ง หนึ่ง ยอมรับความรู้สึกของตัวเอง เมื่อเราล้มเหลวหรือผิดหวังเป็นเรื่องปกติที่เราจะรู้สึกเสียใจโกรธหรือแม้แต่ท้อแท้อย่าพยายามปฏิเสธความรู้สึกของตัวเอง เพราะการกดความรู้สึกเอาไว้จะยิ่งทำให้มันสะสม และส่งผลเสียในระยะยาวทางที่ดีคือ ให้เวลาตัวเองได้รู้สึกกับมันอย่างเต็มที่ และตระหนักว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน วิธีปฏิบัติ เขียนไดอารี่เพื่อระบายความรู้สึก พูดคุยกับคนที่ไว้ใจได้ อนุญาตให้ตัวเองรู้สึกเสียใจได้แต่ต้องมีขอบเขตไม่ปล่อยให้มันควบคุมชีวิต สอง อย่าตัดสินตัวเองจากความล้มเหลวครั้งเดียว หลายคนเมื่อล้มเหลวแล้วมักจะคิดว่าตัวเองไม่เก่งพอ หรือไม่มีทางประสบความสำเร็จ ซึ่งเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องความล้มเหลวเป็นเพียงเหตุการณ์หนึ่งไม่ใช่สิ่งที่กำหนดคุณค่าของคุณ เปลี่ยนมุมมอง ความล้มเหลวคือบทเรียนไม่ใช่ตัวตัดสินความสามารถของเรา ทุกคนเคยล้มเหลวมาก่อนแม้แต่คนที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลก ลองมองย้อนกลับไปที่ความสำเร็จเล็กๆน้อยๆของตัวเอง เพื่อให้กำลังใจตัวเอง สาม วิเคราะห์ข้อผิดพลาดและเรียนรู้จากมัน แทนที่จะจมอยู่กับความผิดหวังให้ใช้มันเป็นโอกาสเรียนรู้ถามตัวเองว่าอะไรที่ทำให้ล้มเหลวมีอะไรที่สามารถปรับปรุงได้บ้างการเรียนรู้จากข้อผิดพลาดจะช่วยให้คุณพัฒนาขึ้นและมีโอกาสประสบความสำเร็จมากขึ้นในอนาคต คำถามที่ควรถามตัวเอง อะไรเป็นสาเหตุของความล้มเหลวครั้งนี้ มีอะไรที่ฉันสามารถควบคุมได้และปรับปรุงได้บ้าง ฉันจะทำอะไรแตกต่างออกไปในครั้งต่อไป สี่ หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นจะยิ่งทำให้เรารู้สึกแย่ลง โดยเฉพาะเมื่อเรารู้สึกผิดหวังหรือล้มเหลวจำไว้ว่าทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง และก้าวเดินในจังหวะที่ต่างกัน แนวทางหลีกเลี่ยงการเปรียบเทียบ ใช้เวลาสำรวจและโฟกัสที่การพัฒนาตัวเอง จำกัดเวลาการใช้โซเชียลมีเดียหากรู้สึกว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดการเปรียบเทียบ ยอมรับว่าทุกคนมีช่วงเวลาที่ยากลำบาก และไม่มีใครสมบูรณ์แบบเสมอไป ห้า ดูแลสุขภาพกายและใจของตัวเอง การดูแลตัวเองเป็นสิ่งสำคัญมากในช่วงเวลาที่รู้สึกผิดหวังเพราะร่างกายและจิตใจของเรามีความเชื่อมโยงกันหากร่างกายอ่อนแอจิตใจก็อาจอ่อนแอตามไปด้วย สิ่งที่ควรทำ ออกกำลังกายเป็นประจำเพื่อช่วยให้ร่างกายหลั่งสารเอนโดรฟิน เอนดอร์ฟินส์ ที่ช่วยให้รู้สึกดีขึ้น รับประทานอาหารที่มีประโยชน์และดื่มน้ำให้เพียงพอ ฝึกหายใจลึกๆ หรือทำสมาธิเพื่อลดความเครียด พักผ่อนให้เพียงพออย่าปล่อยให้ตัวเองอดนอนเพราะความเครียด หก หันมามองเป้าหมายระยะยาว บางครั้งเมื่อเราล้มเหลวอาจรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมาทั้งหมด ไม่มีความหมายแต่แท้จริงแล้วความล้มเหลว เป็นเพียงอุปสรรคชั่วคราวในเส้นทางสู่เป้าหมายของเราลองมองไปข้างหน้า และทบทวนเป้าหมายของคุณใหม่ แนวทางปฏิบัติ เขียนเป้าหมายของตัวเองออกมาให้ชัดเจน วางแผนเป็นขั้นตอนย่อยๆ และโฟกัสที่การก้าวไปข้างหน้าทีละนิด เตือนตัวเองว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนทุกคนต้องผ่านการลองผิดลองถูกมาก่อน เจ็ด หาสิ่งที่ทำให้รู้สึกดีและเติมพลังให้ตัวเอง บางครั้งเราจำเป็นต้องให้เวลากับตัวเองในการฟื้นตัว โดยการทำสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขเช่น ใช้เวลากับครอบครัวและเพื่อนอ่านหนังสือฟังเพลง หรือออกไปเที่ยวในสถานที่ที่ทำให้รู้สึกสดชื่น ไอเดียกิจกรรมที่ช่วยฟื้นฟูจิตใจ ออกไปเดินเล่นในธรรมชาติ ฟังเพลงหรือพอดแคสต์ที่ให้กำลังใจ ทำงานอดิเรกที่ชอบเช่นวาดรูปทำอาหาร หรือปลูกต้นไม้ พูดคุยกับคนที่สร้างพลังบวกให้กับคุณ สรุป ความล้มเหลวและความผิดหวังเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเจอแต่สิ่งสำคัญ คือวิธีที่เรารับมือกับมันหากคุณสามารถจัดการกับความรู้สึกเหล่านี้ได้ดีคุณจะสามารถก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้และเติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่งกว่าเดิม เจ็ด วิธีจัดการความรู้สึกเมื่อล้มเหลวผิดหวัง ยอมรับความรู้สึกของตัวเอง อย่าตัดสินตัวเองจากความล้มเหลวครั้งเดียว วิเคราะห์ข้อผิดพลาดและเรียนรู้จากมัน หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ดูแลสุขภาพกายและใจของตัวเอง หันมามองเป้าหมายระยะยาว หาสิ่งที่ทำให้รู้สึกดีและเติมพลังให้ตัวเอง ไม่มีใครที่ไม่เคยผิดหวังแต่ทุกคนสามารถก้าวผ่านมันไปได้คุณเองก็ทำได้